ข้าวเจ้าของไปอยู่กับใครที่ไหนก็มาได้นะ เพราะว่า กำลังจะหมดไปแล้วว่าอย่างนั้น นะครับ เอามาได้เลยนะอธิษฐานทำบุญกันแล้วแต่ศรัทธาของท่าน เท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้ว่าแต่มีศรัทธาสองร้อยแล้วไซส์มาเลยบอกคณะกรรมการที่เขาอยู่ด้านหน้า นะ นะครับเขาก็จะมอบให้ตรงนี้หรือท่านจะมารับจากพระได้เนาะรับจากมือพระเอง มีตรงนี้ให้หนึ่งพันท่านเท่านั้น อ่า เอ่อส่วนวันลอยกระทงเดี๋ยวจะมีให้อีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้ มีมาเฉพาะงานกฐิน นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าสวยงามขนาดไหนอย่างไรนะใครได้ไปแล้วก็มีสร้อยก็ใส่ได้เลย ขึ้นคอ ได้เลยนะ สองร้อยบอกนะถ้าไม่บอกเราไม่ให้นะเพราะเราไม่รู้ไง <laughs> ตอนนี้คนกำลังเยอะมาลุมกันแน่น นะบอกคณะกรรมการที่อยู่ด้านหน้าได้เลย นะครับใครทำบุญสองร้อยก็จะมอบให้ขึ้นคอแล้วเดินโชว์ได้เลยนะ เดินโชว์ได้เลยเดี๋ยวมีคนถามว่าเหรียญนี้ท่านได้แต่ใดมา อ๋อเราก็จะได้ตอบเขาว่า ฉันมีศรัทธาติดกฐินสองร้อยจึงได้เออ <laughs> ประมาณนั้น ได้ตอบก็ถูกไง ว่าได้มาจากไหนอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นก็ รู้แล้วทราบแล้วมาได้เลยนะเออมาได้เลยหนึ่งพันเหรียญ ในวันนี้มีเฉพาะให้แค่หนึ่งพัน เดี๋ยวส่วนวันลอยกระทงนะ ค่อยว่ากันใหม่นี่สองร้อยถ้ามีสร้อยก็ได้เลย ได้เลยได้เลยจะมาร่วมบุญติดองค์กฐินกันเอา เออนะไม่รู้นะแต่บอกไว้ให้เท่านั้นเองเพราะหน้าที่ของโฆษก เป็นผู้ที่ชี้ทางออกบอกทาง บุญทางกุศลให้ ที่ได้บอกว่าบุญเป็นของท่านประชาสัมพันธ์เป็นของเรา เป็นหน้าที่เราจะต้องชี้แนะให้กับทุกคนทุกท่านได้ทราบ บอกให้เนาะไม่ได้ห้าม <laughs> ไม่ได้ห้าม บอกทางให้ก็เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้เขาร่วมบุญทางกุศลกันเนาะ ทางสว่างทางบุญทางกุศลก็จะได้เกิดกับทุกคนทุกท่าน นะ ตอนนี้ท่านอาจารย์มหาไพฑูรย์พัฒจารี ท่าน ได้ให้ความเมตตาเดินทางมาจากวัดป้อมวิเชียรโชติการามพระรามหลวงท่านเดินทางมาแล้วเปิดโอกาสให้ท่านได้ทักทายสาธุชนทุกคนทุกท่านสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราทั้งสองจะได้ประคับประคองชี้ทางออกบอกทางกุศลให้กับทุกคนทุกท่านเป็นลำดับสืบต่อจากนี้ไปครับผม ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือจะต้องการคนหล่อ อารมณ์ล่างเหมือนกันชัดก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน
อายุพันตาละน้องที่มานั่งทำตาปีปี น้องอายุยี่สิบโอ้โหยี่สิบเองยี่สิบทำไมยังสวย เดี๋ยวเดี๋ยวตึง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  ตึงตึงตึงละน้องเอ้ยขาวจังละขาวดังละมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าโปรดยังมองตาแป๋ว อายุพันตา น้องเดินที่มาหน้าตาตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเราก็ไม่เอาร่มมาเลยนะเฮีย
สี่สิบทำไมยังสวย
เอาไปที่เดิม